สำหรับ U สิบเก้า นะครับเราก็ มีการเตรียมการมาก็ร่วมๆสองปีเกือบสองปีนะครับแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเลยก็คือเป็นเด็กใหม่เกือบทั้งหมดเลย หรือทั้งหมดเลยก็ได้จะว่าได้นะครับก็คือเด็กใหม่ที่เราเอามาซ้อมเอามาฝึกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เนื่องด้วยเนื่องด้วย จากสถานการณ์โควิดนะครับก็เรื่องของรูปเกมหรือว่าอะไรเงี้ยประสบการณ์ในการเล่นก็อาจจะน้อยกว่าปีก่อนๆ เป้าหมายนะครับที่หวังไว้ลึกๆเลยก็ อย่างน้อยๆก็สี่ทีมเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จครับแต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
เราอะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ก็เป็นครั้งแรกแมตช์แรกค่ะ
อ่ะคราวนี้หนูตั้งเป้าหมายกับรายการเอ่อรายการนี้ไงบ้างคะ
ก็ติดหนึ่งในสามค่ะ
เราอะ
หวังเข้ารอบลึกๆค่ะ
พอเราฝึกเลยเป็นงั้นฝากให้แฟนๆช่วยเชียร์เราหน่อยค่ะลูก
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ พวกหนูก็จะทำเต็มที่ค่ะ
สำหรับรายการ ยู สิบเก้า นะครับที่จริงจะมีการแข่งขันตั้งแต่ปีปีที่แล้วนักนักกีฬาเราก็ซ้อมมา แต่พอดีมีการเลื่อนเนื่องจากโควิด แต่การซ้อมของเราก็ยังก็ยังคงต่อเนื่องมาตลอดนะครับ เนื่องจากเราซ้อมกันมานานทั้งความความความคาดหวังก็ ก็มีก็ก็มีสูงอยู่ครับเพราะว่า อย่างรุ่นรุ่นที่แล้วเรา เราก็ได้ ในรุ่น ยู สิบเก้า เราได้ลำดับ อันดับที่สองครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เราก็ก็คาดหวังที่จะ อยู่หนึ่งในสามครับ
ดีใจครับที่ยังมีจัดแข่งอยู่ครับ เพราะว่าเลื่อนมาสองรอบแล้วครับ
ก็
ก็
ดีใจเหมือนกันครับเออ ก็ซ้อมมานานครับไม่คิดว่าจะจะได้แข่งจริงก็ จะทำให้เต็มที่ครับ
ในใจก็ เอาทำให้เต็มที่ครับ ให้เข้าให้ลึกที่สุดครับ ติดหนึ่งหนึ่งในห้าก็ได้ครับ
ผมก็หวังไว้ในรอบ รองชนะเลิศครับรอบสี่ทีมสุดท้ายก็ ไปให้ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวฝากให้แฟนๆช่วยเชียร์เราหน่อย
ก็ ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจเชียร์พวกเราด้วยครับ พวกเราทำให้เต็มที่ครับ
ฝากเอ่อพี่น้องชาวไทยนะครับก็ ขอให้เชียร์ ยู สิบเก้า นะครับให้ผ่านเข้ารอบลึกๆแล้วก็ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พวกผมด้วยนะครับ